อยู่บนเรือค่ะ
อ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรไม่เอาให้หนูถ่ายพี่วาไม่เอา
รายงานข่าวเร็วๆ วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
ตอนนี้อยู่บนเรือค่ะมา
เรืออะไรคะ
เรือเรือใหญ่ลำใหญ่อะไรก็ไม่รู้
เรือกระเชง นี่เราเห็นแอบเห็นเรือ
อ่า ไหนน้องโมหันมารายงานข่าว
เอาไม่พร้อม
ส่งอาจารย์เร็วๆ
หนูให้หนูถ่ายพี่วาเลย
เอ้านิสัย
เดี๋ยวขากลับให้หนูถ่ายพี่วา
ยุ้ยทำไร
สวัสดีค่ะ
อืมรายงานตัวกับอาจารย์ด้วย
ให้เราค่ะ
ชื่อ ชื่อยุ้ยค่ะ ไม่ต้องส่องหน้าหนัดนั้นนะคะ
อ๋อเหรอ เอ้ยแต่ละคนอ่ะ ถ่ายรูปได้เยอะไหม วันนี้เรามางานอะไรกันคะ
แห่
แห่เรือ
แห่เรือ
แห่เทียนทางพัน
แห่
แห่เรือ
แห่
เรือ
ทางเทียนทางเรือ
เทียน แห่เทียนทันสา
ทางเรือ
เอ้ย
นี่
พอ
แห่
ไม่ไม่ใช่
พอพอ
เทียน
เกมนะคะนี่เป็นมุก
พอ
พรรษาทางเรือ
นะคะ
อันนี้ไม่ใช่มุกนะคะ อันนี้คือพูดผิดจริงๆ แห่เทียนพรรษาทางเรือ
แห่เรือพรรษาทางเทียน
ไม่ใช่
แห่เรือพรรษา
อืม นี่นะคะ เป็นการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันนะคะ ภาคที่หนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ เออ นั่นแหละข่าวเด่นประจำวันนะคะ
พักค่ำค่ะ
ภาคบ่าย ภาคบ่าย นะคะ วันนี้เราก็มาตรวจสถานที่นะคะ ลงลงเซอร์เวย์พื้นที่ก่อนทำการ ถ่ายจริง เออ เริ่มเป็นปานเทศบาล โอเคค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะสำหรับตลาดน้ำราชโดค่ะ ไม่ใช่ตลาดน้ำราชโดเป็นเอ่อบริเวณหมู่บ้านของชุมชนริมฝั่งน้ำราชโดนะคะอำเภอผักไห่ หรือเปล่า
จังหวัดอยุธยา
จังหวัดอยุธยานะคะ
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
ตอนนี้เราก็ลงเรือมากับเอ่อ ท่านรองนายกเทศมนตรีนะคะ ก็คือเรามา เอ่อ ดูบ้านนะคะ มีการประกวดบ้านริมคลองค่ะ ว่าบ้านไหนจัดอ่าบ้านสวยงามริมคลองค่ะ ว่าหลังไหนจัดได้สวยงามนะคะ นี่เราก็อยู่ตามบริเวณริมคลองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดที่เป็นเอ่อจุดบริเวณจัดงานนะคะ ปล่อยเรือในวันพรุ่งนี้เช้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันก็จะมีน้องๆช่างภาพนะคะ แล้วก็มีนักศึกษาคณะมหาลัยของเรานะคะ รวมทั้งกับทั้งทั้งท่าน เอ่อท่านนายกเทศมนตรีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มาลงเรือตรวจ บ้านริมคลองสวยงามนะคะ ก็จะมีบ้านหลังที่ได้รางวัลอยู่นะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นบ้านที่ได้รางวัลทุกปีค่ะ ซึ่งปีนี้ก็คาดว่าน่าจะได้รางวัลอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าบ้านสวยมากเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะนำ ภาพบ้านหลังนั้นมาให้ชมกันต่อไปนะคะ